ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่อหมีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับบรรยากาศของม่อนปะหวายกันนะคะ รู้จักกันไหมแสดงว่าไม่รู้จักกัน วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกว่าม่อนปะหวายเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ในจังหวัดตากของเรานะคะ อยู่อำเภอพบพระเนาะ ทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นมาชมวิวกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวทั่วๆไปเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ ประมาณอารมณ์ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โอ้บรรยากาศนี้ไม่มีมลพิษเลยนะคะ เอ๊ะ จุตู่โนอ้วนเจออะไรหนอวะ โอ้โห นี่ ควันดำมาเลยเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองว่าไม่มีควัน เดี๋ยวเจอรีโวของเราเพิ่งจูนกับพี่โอ๊ตมา แรงแต่ไม่มีควัน